ปลดล็อกเรือให้หน่อยครับปลดล็อกเรือให้หน่อยเดี๋ยวผมจะไปละ
ฝั่งไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวเราคนของมันเข้ารถน้องก็เรือเลยนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตึงเราเราเราฟาร์มเดี๋ยวยิงตรงกลางเล่เลยเดี๋ยวเรือแง่งเรือแง่ง สายสอง
โกดัง
ตามมา
เลยนี่ไม่รู้อยู่ไหนนี่แอบ
ตามมา
นะนี่
มันมันมันฟังไว้ในนี้
อะไรวะใต้ใต้สถานีตำรวจ
ปลดล็อกเรือให้หน่อยครับปลดล็อกเรือให้หน่อยเดี๋ยวผมจะไปละ
ฝั่งไหนวะเนี่ย จากฝั่งไหนเนี่ย
เดี๋ยวไปยิงกันที่ เอ สี่ ก็ได้ครับ
เกียรติจากฝั่งไหนขวาหรือซ้ายขวา
เรือมันไม่ได้ล็อกครับ
เออทางนี้แหละใช่
ล็อกล็อกล็อก
ล็อก
กด F ค้างที่เรือ
มันพยายาม
เชือกให้หน่อย
มันดินมันดิน <laughs> โอ้ เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดเดี๋ยววิ่งไปใหม่ เดี๋ยววิ่งไปใหม่เดี๋ยววิ่งไป
มันน่าจะลุยในเรือห้าร้อยโลเรือเป็น
ไม่อย่าตั้งมันไปเรือปลดเรือตั้งมันไป
ปลด ปล่อยปล่อย
เฮ้ยมันมันเก็บล็อกไปเดียว ล็อก
เอาก่อนไม่ได้ขึ้นรถ
เอาล็อกล็อกเอาล็อกออกมา
มันไม่มัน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 อยู่ในเปล่า วอกมาวันเรปกัวล็อกเลย
ไปยิงทิ้งกันไป ไปยิงมันทิ้งกันไปเลย
แล้ว
เดี๋ยวรับรับมันต่อบอยยกมือเลย ไปยิงมันทิ้งในเรื่องคอยเอาล็อกคอยเอาล็อกมันในเป้ามัน
โอเคยกมือยกมือครับยกมือครับ ยกมือหน่อย
ผมจะเอาผมขอละครก็หลับ
กระตุกมาก
หายากหายาก
ขวาขวา
เออเก็บไว้เลยเราไม่เอาเก็บไว้เลยว่ามันเก็บไว้เลยแล้วก็ยิง
เก็บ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 ไว้เลยครับ
เดี๋ยวเราคนของมันเข้ารถ
เดี๋ยวเราตึงเราเราเราฟาร์มเดี๋ยวเดี๋ยวเราตึงเราเราเราฟาร์มเดี๋ยวยิงตรงกลางเล่เลยเดี๋ยว เฮ้ยแป๊บมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งไปทางฟาร์มอาคาร เฮ้ยผมว่าแม่งมีมีคนอยู่
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ฮะ
ในโกดังใครวะน่ะ
ยิงเลยยิงเลย ตรงไหนของโกดัง
ในโกดังเลยชั้นสอง
เฮ้ยปีแป๊บยิงใคร
ยิงเรือ โอ้โหนานจัง
ฮะไม่เตะปีแป๊บยิงเรือ
ยิงกันอยู่ยิงกันอยู่
ไปเนี่ยหรอกครับไปทางจ้องกันเลยเดี๋ยวไปค่าย
ทิ้งเนี่ยเรือเนี่ยเรือใหม่เนี่ย
เรือไม่ตังเลยนะไม่ถือแล้วไปไปไป
ยิงนี่ถูกไหมวะยิงยิงมัน
ไปฟามันไปขึ้นเรือ ตามตามตามมานี่หน่อยครับตามมาตามมา ตามผมมาหน่อย
ยิงไม่แตกทั้งมัน
อะไรนะครับ
ตามตามผมมาหน่อยครับ ไปไปไป โอ้ย พามันไปฆ่ากลางลี่เลยอะ
ถึงล็อกตรงเลยมันต้องเอาล็อกจากมันนะเอาเลยเอาล็อกจากมันเลย
นั่นเลย
ถึงการเราเก็บของเบื่อของมันลบลงลี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะมันในตาตายมันค้างอยู่บนเรือไหมอะ
ไม่รู้ตามพี่บอลถ้าถ้าเรายิงคนในเรือกลางลีของตกไหม
อ่าถ้าศพไม่จมน้ำ
ไม่น่าจมมั้ง
ถ้าศพค้างบนเรือก็รอดไป
เออ ไปไปไป ขึ้นเรือเลยครับขึ้นเรือเลย เอา จมน้ำ
เรือนู่นจะบู๊ป่ะไปลอยอยู่กลางลี่เนาะ
ไม่เดี๋ยวผมว่ายไปเอาเอง มีแป๊บ มันจมน้ำอะไรมันดิน เหี้ย
ทรมานว่ายน้ำไม่ได้
โอ้ ยสัตว์เลย โคตรเหี้ยเลย
ให้มันนั่งเลย
อุ้ยจมจมจม
ผมมองไม่เห็นแล้วนะอยู่เรือ
เรือไปปืนเดี๋ยวขึ้นเรือ กดกดนั่งเลยครับเดี๋ยวตก
มันไม่มีกดนั่งครับ
อ๋อ เออไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ครับเลยเดี๋ยวเลย เอาดิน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  อุ้ยเรือแกล้งเรือแกล้ง
ออกไป
เดี๋ยวติดสีแป๊บมา
ชิดเลย
อุ้ย
มีจัมโบ้จัมโบ้ต้องยิง
ยิงใครยิงวะไปไปไปแป๊บไปไป
มันโดนลงน้ำมันโดนลงน้ำจัมโบ้ไอ้นี่ยิงลงน้ำเพื่อนมันมันโดนลงน้ำเลย
ยิงเลยแป๊บยิงถุมเลย เฮ้ยใครยิงมา ยิงเลยแป๊บ เอาล็อกตองกัน เฮ้ยเหี้ยผมขับเรือไปได้สตาร์ทเรือไปได้มากเลย
โอ้ยมาตั้งทีเนี่ย ใช่มันตั้งบ้านอยู่
ที่วันนี้ผมไปเจอบ้านคนมาเต็มเลย
เฮ้ยก็วิ่งมาไม่ต้องยิงอ่ะ กี่เม็ดวะยิงมัน สี่สิบหกเม็ด เหี้ยอะไรเนี่ย
ลูกตามาเปิดมาอีซี่
แต่จะยิงจากไหน
ตรงตรงเคนนี่เตียงไงครับ
ยังไม่ดีไหม ทุบไปก่อนไงพี่ไม่ได้ ตอนนั้นก็ระวังลานลงกันเนาะ
มันสร้างบ้านอยู่มาตะ
มันนี่ แล้วในภูมิภูมิลานลงมันนอนอยู่
เนี่ยอยู่ในบ้าน ได้ตัวนึง ได้สอง เวนเซนโซ มาจากไหนล่ะนี่ล่ะเวนสร้างบ้านอยู่
ก่อนรีบบ้านเนี่ย
ไม่รู้พี่เอ็นนัดใครวะเนี่ย
กูตาออกออกตีมาฟาร์มอันนี้ คีย์การ์ด
ยิงเลย ไม่น่าเห็นผมหรอกอยู่ตรงนี้
หน้าผมเลยพี่ไม่ยิง อือใครยิงผมเนี่ยใครยิงผมพี่
ข้างล้านล้านล้านเว็บล้านที่ข้างบ้าน
อ๋อเลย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 เอ็นเอ็นแทงไหนเอ็นแทงไหนเอ็นแทงไหน
อยู่ไหนวะ
ลานลงเลย ไม่มีอะไรลานอยู่ติดรั้วเลยอยู่ติดกำแพงอ่ะ ที่บ้านที่บ้านใช่ที่บ้าน
เฮ้ยเอ็นเลยวิ่งเข้าบ้านอยู่
เดี๋ยวไปช่วย
ใครยิงอยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ยมีคนยิงอยู่ข้างๆผมกัน
พี่อยู่หนามยิงปืนนะมา บอกวิววิวมาด้วยพี่เจอใครพี่ยิงมั่วหมดเลย
เออผมผมวิ่งอยู่วิ่งตัวเปล่าตัวเปล่าเติมตัวผู้หญิงตัวดำหัวโล้น
พี่ยิงกระดำหัวรถโอเค อยู่ตรงไหนตอนนี้ตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้ว
จะตกไปไม่รู้ผมเกมคิว อ้าวที่ที่เดียวกันดีกว่าขอบคุณพี่เป็นไฟผม ลดไปจากหนึ่งล้านพอดีเลย แค่ผมมาถึงตรงใต้เคนครับ
ใต้เคียงก็น่าจะ ก็น่าจะศพพี่เมื่อกี้ที่น้องเห็น
ตอนนี้อยู่ใต้เคนนะ
ครับ
ขึ้นมานี่ก็ได้
เลิฟดีเดย์มากันเยอะเลยปะจ๊ะมุ
อืม
พี่พี่โอ้โห
กำลังขึ้นมาใช่ไหมเนี่ย
ครับ เฮ้ยทางทางไหนวะ
พยายามทางเข้ากัน
เจอพี่ละ พี่ไม่กลัวโดนยิงอ่ะพี่
ตายเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว นะมีคนครบหน้าครบหลังให้
ผมโดนทุบเตียงตรงนี้ผมก็ไม่เข็ดแต่ผมก็สร้างต่อ
มันนี่มันเกลียดอะไรกับ ที่เดบอลนะไอ้มดดินดิน มันยังสร้างบ้านอยู่เลยเนาะ
มันมัน มันโหลจางเลยไหม พี่เป๊ปมันนอนเช็คแม็กอยู่นี่นี่ในภูมิในภูมิ เหี้ย โคบที่โคบที่ คนละตัวอันเป้นี่พี่ตัวเดียวผมยิงอ่ะ
อ๋อนี่ตัวที่พี่ยิงเหล็กเดียวตัวเนี้ย นี่ตัวนี้นอนงูอยู่ที่พี่ยิงก่อนหน้าเนี้ย
จัมโบ้กางเกงส้มไหม
ไม่ใช่
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มียิงได้เลย
วิ่งอยู่ข้างรั้วที่มี หอคอย บนเนิน
เก่งส้มข้างรั้ว ข้างผมข้างพวกผมเหมือนกัน หอคอยไหม
ไม่ไม่
ใช่ไหมเฮ้ยจัมโบ้ลางลาง S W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  เก่งส้ม W U W ต้องมันดีพี่เลยแวบๆไปเกี่ยว
เสื้อดำกางเกง
ใช่ใช่พี่ใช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 ่ที่พี่บอลเห็นตัวเดียวกันพวกผมอยู่
เห็นเลยเห็นเลย เอาซอบปืนนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ซ่อมนั่นข้างล่าง W ตัวน้องมาแล้วมาอีกตัวมาอีกตัว
เดี๋ยว
ในภูมิในภูมิ W W ตรงๆเลยมาเลย
อ่าอ่าอ่า W ตรงตรงโอเค
ชาจัมโบ้นะจัมโบ้นะจัมโบ้น้องนะจัมโบ้
อ่าอ่า ตาย
มีเลยมีเลยวัวหลานวัวหลานนั่นปูยิงวัวย้อยใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ใครวะพี่ที่มันที่มันจะยิงผม
ไอ้ยี่ห้า
โอ้จัน พี่เลยเตียงพี่เลยเลยเตียงควักกูก่อนเดี๋ยวนี้เก๋ๆไหมเพื่อน โอ้กินกัมบี้ว่ะ ไอ้ลอย ล่ำหนัดไม่แตก
เฮ้ยแป๊บมีคนไป
แตกแตกเริ่มดิเดี๋ยวแตก
ช่วยช่วยช่วย
นึกว่าซอมบี้
โอ้โหมัน <laughs> มันยิงมันยิงบีว่ะดีนอนอยู่ตัวเองว่ะ ปุ่มมันเนี่ยเตียงมันน่าจะแถวนี้แหละ
หัวโล้นออกมาเลยอ่ะ
นี่คือนี่คือยี่ห้ากะกะมา เทโอ
จัมโบ้
ตายตายตาย
ไปพี่นอกรั้วนอกรั้วมันกำลังมาพี่
ยิงเลยน้องกดเลยกดเลย เออไม่เห็นจือใครวะนี่ไม่เห็นจือเป็นนี่ต้องตัวนอนอยู่
ยิงเลยยิงเลย หมดเราไว้เหรอ ใคร
ปีนนอนอยู่นังนอนอยู่ดับบีเลยอืออัลโหลพี่ก็นึกว่าเกี้ยวเอาจัด
มีมันมีมันมีปืนไหม
แล้ว อัลโหล ไม่มี แล้วมีเกิดตึงอยู่ใต้ตีนพี่เป็นต้องตัว
วิมามาตัวนึงเว็บ อ๋อนอน อะไรอย่างวะ
อัลลอ
น่ะมีปืน
ยบยิงยบยิง
อ๋อมีคน
สองตัว ใครวิ่งไปทางโน้น โดม
ในบ้านมีตัวเว็บ
ไม่รู้ หืม
เว็บบีดีแตก
อ๋อเรื่องวิดีเมตี้มานะ
สองตัวสองตัว
กี่บ้าเลย บ้านกี่บ้าบ้านนี้
มันยิงผ่านไปเลย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนฮัลโหลบอกได้ไหม
มันจะพุ่งนะ
มันอยู่ในปุ่มเหล็กปุ่มเกี้ยวหน่องปุ่มเหล็กนั่นไม่ใช่ปุ่มเติบ
เฮ้ยมันยิงอยู่กับนอน
เล่ยาก มันนอนปุ่ม
เฮ้ยพี่พี่ข้างหลังพี่
เรายี่มานอนงู เดี๋ยวงูอะไร
ตายตายตาย
ทำไม สนามยิงปืนยิงกันพี่
ไม่ใช่
สนามยิงปืนยิงกันอยู่
ด้านหลังตาย
โอเคครับโอเค
มันเล่นในบันไดวนอะ โมอยู่ไหนน้อง
อืม
มันจะวิ่งไป
เห็นเห็นตัวนึงอยู่
มันออกมาชัดผีสองตัวน้องสองตัวชัดผี
ไม่ก็ทางไหนยิงมาทางไหน
ตั้งชื่อปีนี่ชื่อปี
แป๊บอีกตัว
เอออย่าว่า
ตายตัวนึงตายตัวนึง
ต้องตัวน้องเอาเลยยังเลยยังเลยยังเลยอยู่ดีพีมาเลย
เออ
เจอแล้ว เดี๋ยวแกได้อื้อ นัดเดียวอยู่โกดังพี่โกดังมีโกดังมี โกดังใช่ในโกดังมี บึบเดียวเลยหัวหลุดเลย ลัคกี้
เห็นแป๊บเมื่อกี้